L'Oreal Paris Brand General Manager ครับ ทักทายแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนแล้วก็แฟนๆทุกคน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะกับ L'Oreal นะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนทางไลฟ์ด้วยนะคะ
โอเค ยินดีด้วยมากๆนะครับผม
แนะนำตัวไงดีเนี่ย
แบบแบบพีพีเลยค่ะ
ก็สวัสดีครับพีพีนะครับผม สวัสดีทุกคนทางไลฟ์ด้วยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ปังที่สุดนะฮะ
คนที่กำลังดูทางไลฟ์ด้วยนะคะ ก็ดีใจมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่มาก ๆ นะคะ ของของชมแล้วก็ของทางเอ่อ L'Oreal Paris Thailand เองนะคะรับน้อง ๆ ทั้งสองคนอย่างเป็นทางการค่ะ สู่ครอบครัว L'Oreal Paris ค่ะ
ปรบมือนะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก ๆ อยากให้พูดว่า we are worth it ทุกคนได้ไหมฮะ อีกสักรอบ สาม สอง หนึ่ง we are worth it เยี่ยมมากนะครับ เอาจริงแล้วนะ เดี๋ยวเอาจริงแล้วนะครับผมแฟนๆทุกคนด้วยนะฮะ ที่อยู่ในงานของเราเดี๋ยวพูดไปพร้อมๆกันพอนับถอยหลัง Alright, we'll be doing the countdown all together in English. When you're ready? Everyone's ready on stage. ทุกคนพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว In three, two, one, we are worth it.
นี่เลยครับเซอร์ไพรส์พิเศษนะฮะด้านหลังตรงนี้เลย ชื่นชมความงดงามนี้ได้เลยครับวันนี้ เรามาตอกย้ำความ worth it ความคู่ควรของเราทุกคนครับ because you're worth it.